ผัดหมูป่าเสร็จแล้วนะคะ มากินน้ำกันนะจ้ามื้อนี้แซ่บแซ่บจ้า เอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยค่ะพอแล้ว ผัดหมูป่าพี่น้อง ครับไม่เคยกินได้เลย กินจะกินใช่ไหม หมูป่า ฝากคนซื้อมา มันเป็นโรงงานจังหวัดอะไรบ่ขอจำไม่ได้ หยาบที่ อื้อหือหาว่าคอยแก่เต็มปากคนนี้มันเนี่ย
ได้เมนูอะไรวันนี้เท้า
หมูป่าเนี่ยกูจะกินหมูป่าเนี่ย หมูของป่าของแท้เนี่ย
ไปได้มาจากไหนอะ
ซื้อเขาเอาตัว
ซื้อที่ไหนมา
ไม่รู้จำไม่ได้จังหวัดอะไรเข้าไปส่งงานก็ซื้อมาให้ฝาก ฝากเขาซื้อ
แถวไหนแถวเหนือไม่ใช่เหรอ
รู้
แถวเหนือนู่น
ไม่ได้ถามเขา หมูป่าเนี่ยหนังมันเนี่ยได้แค่นี้แหละมีเนื้อมันเนี่ย ผัดเผ็ดหมูป่าเกิดมาเพิ่งจะเคยกิน
ไปอยู่ไหนมา
เคยกินดอกแต่หน่อยเท่าใหญ่เคยกิน
ให้
แม่ก็รวยอยู่ บ่ได้จน แต่บ่มีกินซื่อๆ
เพื่อ
เอา บ่ได้รวยเนาะโอ้ รวยอยู่แต่ว่ามีกินซื่อหมูน่ะป้าน่ะ แต่ที่มีกินนี่แต่หน่อยเงินไปโรงเรียนจักบาทบ่มีจักบาท
เราไปโรงเรียนยังไงอะ
ก็ไปเฉยๆเนี่ยกินข้าวกับปลาแดก กับแจ่วจำเปเปเปก็อิ่มนะเด็กๆอ่ะ ตอนตะกี้น่ะมีอยู่บาทหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ยมีอยู่ข่อยมีตังค์อยู่ มีห้าห้าบาทสิบบาทนี่ละเดี๋ยวนี้ก็ได้ ตะกี้มีบาทหนึ่งเดี๋ยวนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่กะ มีอยู่ห้า ห้าบาทสิบบาท ข่อยมีกิน มีแค่นี้ละ ก็สิผัดหมูป่าถ้ามีหนังหลายๆก็สิแซ่บ น้ำลายไหล ของแซ่บมันต้องอยู่นี่ล่ะ หมูป่า ผัดเผ็ด ก็ไปจังหวัดอย่างมาเราก็ลืมถามเขา
ภาคเหนือนี่แหละ
ลืมถามมันไปจังหวัดใด ซื้อมาครึ่งกิโล เจ็ดสิบห้า
ไปตั้งไกลซื้อมาครึ่งกิโลเนี่ยนะ
โอ้ แต่ยังว่าข่อยมีห้าบาทสิบบาท ก็สะสมไปข่อยก็ได้เจ็ดสิบห้าบาท
โลเท่าไหร่บัดเนี่ย
โลร้อยร้อยห้าสิบ ก็เลยเอาแค่ครึ่งโล
แบ่งกับเพื่อนบอก
เออเจ็ดสิบห้าบาท นี่หนังมันนี่ อืมนี่ตรงไหนมัน ป๊าดหยาบแท้ มีดว่าเข่าเลยปะ หัวลืมเมียเลยเนี่ย เนี่ยนี่ผัวมันลืมเมียแล้วเนี่ย หยาบป่ะนี่ ไม่ลืมผัวลืมเมียมันหยาบ เมียก็หยาบ หมูก็หยาบ ผัวเมียก็ใหญ่ ผัวก็น้อย โอ้โหหยาบดีๆเลยจ้ะ มีดข่อยว่าเขาเลย ตายตายตาย
มีดใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วติ
มาผัวบ่ซื้อให้
นะครับ ทำไมไม่ซื้อให้ล่ะ
สิซื้อ สิซื้อก็บอกเปลืองมันเปลืองมีห้าบาทสิบบาทซื้อได้จังได เก็บเงินก่อนน่ะมันฮอดร้อย สั้น ข้อยก็เลยได้มีดสิบบาทเดี๋ยว
ทุกอย่างยี่สิบเนี่ยมีดเนี่ย
สิบบาทก็ขายแค่สิบบาท
นะ
เออ ข้อยก็เลยได้ตัวนี้มาเนี่ยสิบบาท ปาดหยังก็บ่อยอันนี้ปานใดดอก โอ้ย หยาบเด้เนาะบาทนี่เฮ้ย หยาบคือคนเฮ็ดเนาะบาทนี่ อืมก็เอาหนังหลายกินแต่หนังก็พอเราผัวกินแต่หนัง เกี่ยวเกี่ยว แม่งหมดปะ มันหมดเนาะ
แกงลงไป
เผ็ดเผ็ดเลยเนี่ย โอ้ที่ว่าเผ็ดบ่กินได้บ่
ผัดเผ็ดหมูป่านะ
อืม
ต้องเผ็ดเผ็ดเครื่องต้องถึงไง
เครื่องต้องใส่เยอะๆนะ
อ่า
ผัดพริกก่อน ใส่หมูลงไปพริกหมูค่ะ ผัดหมูป่าแซ่บๆนัวๆ น้ำใส่ก่อนจะไหม้จังหน่อยเนาะ ใส่รสดี นัวๆแซ่บๆเลย ใส่น้ำตาล ชูรสอยู่ไหนวะ